สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาเล่นเป็นปืนอ่า เอ ดับเบิลยู พี Blue Water อ่า Sniper นะครับผมเป็นปืนอ่าฉีดน้ำสงกรานต์นะ ปืนนี้ก็จะเป็นปืนที่ผมเล่นยากที่สุดนะ เพราะว่าเรามองไม่เห็นกระสุนนะครับผมก็จะมาเล่นเป็นอ่า single sniper เหมือนเดิมนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆดูขำๆแล้วกันนะครับ มาเพื่อนๆเพื่อนๆมาเรามาเล่นอ่าด่านใหม่กันหน่อยนะ ไม่ตายว่ะ ผมเนี่ยนะ ปืนนี้สำหรับผมเล่นยากนะ ปืนอ่า พี จี ฉีดน้ำนะเพื่อน ก็บอกงี้ผมเล่นยากมาก มันมัน มันมองไม่เห็นอ่ากระสุนอะ เฮ้ยลัดว่ะ เอ้ยลัดว่ะ เรียบร้อย โอ้มาดิ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน โอ้โหโดน ทีนี่ไงเนี่ย ขอสามดิอู้ได้เฉยป่ะสี่ดิ ลบมากว่ะ กำลังโดดมาหาเรานะ ไหนก็ไม่รู้ว่ะ คิดไปเอง หลังมาหลังมา อะไรเพี้ยน เราต้องวิ่งไปหาเฮ้ย เพื่อนๆกลับมาดิ เห็นเราไหม เรียบร้อยเรามันลัดเขาว่ะ หน้าเราเหมือนจะมีนะเพื่อน ผ่านนี่แหละ คิดไปเองอีกแล้วว่ะ ยิงมั่วเลย กี้ผมยิงมั่วนั่นเพื่อนนะ เฮ้ยเก็บสองว่ะ ขอสามดิ สามไปมาสี่ดิ โอ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้โดนลาดว่ะใครวะ เอาดิลาดฉันเหรอ จะได้สี่อยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยเพื่อน เอ้าโดนลาดว่ะ มันวิ่งไปยาวแล้ว เฮ้ย หลังมาว่ะ วัดใจเลยนะเนี่ย วัดใจเลยเพื่อน กระสุนเหลือสองนัดนะ คือต้องยิงให้โดนอะภายในสองนัดเนี่ย โอ้โห ไม่ตายว่ะ ขนาดไม่แต่งตัวมากนั่นเพื่อนนะ โอ้โห สองทาง ด่านนี้มันมันดีนะ แต่ว่าคนไม่ชอบเล่นกันอะ ไปเล่นแต่ด่านเรือขาวกันนะ เออ โอ้โหสองทางว่ะ ซิงเกิลนี่มันมันนะเพื่อนนะ ผมชอบเล่นนะ คือแบบมันตายเกิดตายเกิดอะเหมือนกับอาด่านหัวไก่อะเพื่อน ไม่ตายได้จังได ไม่ตายได้ยังไงเมื่อกี้ผมงงเลยอะเพื่อนๆ แค่ใส่อ่ะลาย body สิบหกเองนะเมื่อกี้เนี้ย ร้อยเรียบร้อย โอ้โหอีกแล้วว่ะตัวนี้ ยิงไม่ตายเมื่อกี้ โอ้โดนหลอยว่ะ หลังมานะเมื่อกี้นะผมเห็นอยู่ แต่ว่าผมไม่ยิงดีกว่านะ ถ้าเดินหน้าแล้วไม่ถอยหลังดีกว่านะ เฮ้ยทำไมตรงนี้มันชุลมุนจังวะ ตายปะ โอ้โหไม่ตายสองตัว เฮ้ย ไม่แต่งตัวถึกนั้นน่ะ เฮ้ยลนว่ะ โอ้ผมลนเองว่ะเพื่อน sorry เลย ดีฝันหน้าดิฝันหน้าดีดี ถ้าเขาคมๆไม่ใช่ผมตายแล้ว หลังมาหลังมาเมื่อกี้นี้ ซ้ายแหละว่าแล้ว เพื่อนกลับมาดี กลับมากรอน
Headshot.
แตกมาแตกกลับมากลับมา เออยิงก็ไม่ตายว่ะ แต่ละคนต้องสองนัดนะ ใส่ลูกดีกว่านะ นัดเดียวเหมือนจะเอาเขาไม่ลงไม่ลงอ่ะ เพราะว่าต้องส่วนมากก็ยิงสองเลย
Headshot.
หัวแตก กลับกลับกลับด้านเดิม เฮ้ย ผมคิดไปแล้ว เอออย่างเงี้ยสิ ถ้าว่าไม่แต่งตัวนะผมชอบชอบนะเพื่อนๆเอา นี่ นี่ยิงผมไม่ตายหรอกต้องสองนัดเนี่ยเรียบร้อย
Double kill. Headshot. Kill.
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับปืน Blue Water Sniper นะครับผมเป็นปืนฉีดน้ำที่ผมเล่นจะโคตรจะยากเลยปืนนี้ เพราะว่ามันมองไม่เห็นกระสุนในการยิงไปนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ